เมื่อ 2 วันก่อนผมนั่งไถ Facebook เล่นอยู่แล้วก็ไปเจอ ad ตัวหนึ่งนั่นก็คือ ad ตัวนี้ ถ้าขายหมดกำไร 680 ไม่รีรอช้า กดสั่งไว้ยังไว จะได้เอามาลองขายให้ทุกคนดูด้วย หนึ่งลังนี้มี 43 กระปุก ซื้อมาลังละ 999 บาท งั้นก็จะตกอยู่ที่ 23 บาทต่อกระปุก ถ้าเอามาขายต่อในราคา 40 บาทนี่ก็จะได้กำไรอยู่ที่ 721 บาทเลยทีเดียว หรือถ้าลดลงมาหน่อยราคา 35 บาทกำไรก็จะอยู่ที่ 506 บาท หรือถ้าลดลงมา 30 บาทนี่กำไรก็จะอยู่ที่ 291 บาทนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์บ้านนอกอย่างเรา ผมขอเลือกราคา 30 บาทแล้วกัน เพื่อที่จะขายได้เร็วด้วย นี่แล้วผมก็ได้เตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วมาขายตรงขนมเด็กนี่แหละ ไปเริ่มเรียงกันเลย เรามาดูกันครับว่าร้านมินิมาร์ทบ้านนอกเนี่ยจะขายขนมปี๊บกระปุกราคา 30 บาทเนี่ยได้มากน้อยเพียงใด และผมจะมาอัปเดตผลประกอบการให้ทุกคนดูในช่วงต่อไปนั่นเอง วันที่ 1 ขายได้ 1 กระปุกครับ มันจังรสโนริสาหร่ายได้ครับ 1 กระปุก วันที่ 2 ขายไม่ได้เลยสักกระปุก วันที่ 3 ขายได้ 2 กระปุก ผ่านไปแล้ว 5 วันขายได้ทั้งหมด 6 กระปุกนั่นเองตอนนี้เหลือ 37 กระปุกแล้วครับ 17 วันผ่านไปขายได้ 14 กระปุก ผ่านมาแล้ว 20 วันวันนี้เกิดปรากฏการณ์ขายไปได้วันเดียว 22 กระปุกเลย ไม่น่าเชื่อ เหตุผลที่มันขายดีเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและก็วันปีใหม่เด็กๆ ซื้อไปห่อของขวัญกันเต็มเลยครับรวมมันเหมาะสำหรับเอาไปห่อของขวัญกันมากกว่าเนี่ย ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่แค่ 7 กระปุกแล้ว ไปขายกันต่อ ผ่านมาแล้ว 29 วัน ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวันนี้ วันที่ขนมปี๊บกระปุก ขายเหลือกระปุกสุดท้ายแล้ว นี่ เรียกว่าอะไรไม่รู้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะครบ 30 วันพอดี ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีคนซื้อแล้วก็ผมก็จะเอาไปกินเอง ซึ่ง 30 วันนี้ก็ดูไม่นานหรือช้าจนเกินไปเพราะมีตั้ง 43 กระปุกขายได้ 30 วันก็ดูจะขายได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าวันที่ 26 วันเดียวที่ผมบอก ทุกคนมาซื้อไปห่อของขวัญกันเต็มเลย วันนั้นวันเดียวนะครับขายได้ 22 กระปุกเลย และถ้าไม่ได้วันนั้นช่วยไว้แล้วก็ผมพูดเลยนะครับว่ามันเป็นสินค้าที่ขายไม่ค่อยจะดีครับ ถ้าไม่ได้วันนั้นมาช่วยนี่น่าจะขายหมดอยู่ที่เวลา 2 เดือนเลยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับร้านมินิมาร์ทอย่างเรา เพราะว่าสินค้านี่มันก็ต้องมีสินค้าที่ขายดีและก็ขายไม่ดีเป็นเรื่องปกติพ่อค้าแม่ค้าอย่างเราก็ต้องทำใจไว้อยู่แล้ว ถ้าเรามีแต่สินค้าขายดีเนี่ยมันก็จะดูไม่มีตัวเลือกในการเลือกซื้อสินค้านั่นเอง แต่ถ้าเรามีตัวเลือกเยอะเกินไปแล้วก็ทุนของเราก็จะจมอยู่กับสินค้าที่ขายไม่ดีนั่นแหละ ฉะนั้นต้องจัดสรรกันดีๆครับ และผมก็มีเรื่องที่อยากแนะนำก็คือ การที่เราซื้อของมาขายนี่เราไม่ควรจะเจาะจงเจาะใจไปกับสินค้าชิ้นนั้นว่ามันจะขายออกเมื่อไหร่เมื่อไหร่น่าจะขายได้สักที ต้องใช้กี่วันน่าถึงจะขายหมด เราไม่ควรจะคิดอย่างนั้นครับ การที่เราไปโฟกัสสินค้าชิ้นเดียว มันจะทำให้เราไม่ไปมองสินค้าชิ้นอื่นที่มีโอกาสจะขายได้มากกว่า แล้วก็มีโอกาสในการที่จะมองสินค้าชิ้นอื่นที่มันมีโอกาสที่จะขายดีนั่นเอง ไอ้ตัวนี้ขายไม่ดีแล้วก็ช่างมันไป ไอ้ตัวนี้เราก็ลองซื้อมาขายใหม่ ไอ้ตัวนี้ขายดีก็ดีไป เพราะยังไงสินค้าส่วนใหญ่มันก็ไม่บูดไม่เสียไม่เน่าหรอกครับ กว่าจะถึงวันหมดอายุจริงๆแล้วก็ขายไปหมดแล้วล่ะ ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่งั้นมันจะเครียดเอาเปล่าๆเราเป็นเจ้าของร้านเราก็ต้องมองภาพรวมเพื่อที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้า ถ้าไม่ทิ้งใครไปข้างหลังเราก็จะไม่สามารถเดินต่อไปได้นั่นเอง คมเฉยเลย ก็ขอสรุปคลิปนี้เลยแล้วกันว่า ขนมปี๊บกระปุกเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายได้ แต่ขายไม่ค่อยดีในร้านมินิมาร์ทบ้านนอก เพราะว่ามันไม่เหมาะกับการซื้อเอาไปกินเอง ถ้าดูจากปริมาณ 30 บาทแล้วได้แค่นี้ และอันนี้ถุงละ 10 บาท ถ้าซื้อไปกินเองก็ซื้ออันนี้ก็จะคุ้มกว่านั่นเอง ก็เลยทำให้มันขายไม่ดี แต่มันเหมาะกับการซื้อเอาไปฝากคนอื่นมากกว่า เพราะว่า packaging มันสวยมันก็เลยเหมาะกับการซื้อเอาไปฝากคนอื่นมากกว่านั่นเอง เหมาะสำหรับไปวางขายในร้านพวกร้านกาแฟ คาเฟ่หรือร้านของฝากมากกว่าครับ ถ้าซื้อมากินเองแล้วก็ไม่ค่อยคุ้ม หรือบางคนก็ซื้อเพราะอยากได้กระปุก เพราะกระปุกมันสวยจริงๆซีลฝามาอย่างดีเลย มีฝาปิดด้วย หรือถ้าใครอยากลองสั่งซื้อมาขายแบบผมก็จะทิ้งลิงก์แฟนเพจร้านที่ผมสั่งไว้ให้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้ผมไปลองขายอะไรต่อแล้วก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย ผมซินเดนสะดวกขายขอลาไปก่อนบ๊ายบาย เย้กำไร 291 บาท